กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน ผม Mr. Jeff นะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการที่หาค่าเจาะเกราะโดยไม่พึ่งแถว 4 เลยนะครับ คลิปนี้ผมก็ได้พูดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่าผมจะทำให้ดูว่าไม่มีแถว 4 เราก็หาค่าเจาะเกราะได้นะครับมาดูส่วนแรกเลย เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละส่วนนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับ ก็ชิ้นแรกนะครับเป็นกำไลโลซ่านะบวก 12 นะครับ เราจะได้เจาะเกราะทั้งหมด 37 หน่วยนะครับ ตามออฟเลยนะ ถ้าบวกถึง 15 เราจะได้เจาะเกราะถึง 51 หน่วยเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาส่วนเสื้อนะครับ เราจะหาค่าเจาะเกราะได้ยังไง ก็คือการ์ดนะครับ เป็นการ์ดมูนักดาวนะ เราก็จะได้ทั้งหมด 15 หน่วยนะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นผ้าคลุมอลิสนะครับ อัพม่วงบวก 12 เนาะ จะได้เจาะเกราะ 15 หน่วย จริงๆบวกอะไรก็ได้นะครับ แต่เมื่อถ้าเพื่อนๆบวก 12 นะครับ จะได้ ATK บวก 3 นะ แต่ถ้าบวก 15 ก็จะได้เจาะเกราะอีก 5 หน่วย เป็นเจาะเกราะ 20 ถือว่าดีนะครับ แนะนำให้ใช้บวก 12 ขึ้นไปเนาะเห็นไหมครับ ผมจะไม่มีออฟว่าเจาะเกราะเลยเนาะ ต่อไปนะครับ เป็นส่วนของอาวุธนะครับ ซึ่งเราจะทำ3วัวนะครับ เพื่อให้ได้เจาะเกราะอีก 50 หน่วยนะ ก็คือการตี monster มากกว่า 50% นะครับ ก็คือเป็นตัวหมวกกระดิ่งตัวนี้นะตัวนี้นะครับ เพื่อให้ได้เอฟเฟกต์ตัวการ์ดที่เราฝากไว้เนาะ จะเป็นการ์ดวัวนะครับ ไหนเนาะนี่นะครับ เมื่อเราตีขนาดใหญ่สูงกว่า 50% เราจะได้เจาะเกราะฟรีๆเลยนะครับ 50 หน่วยนะถ้ามันไม่มีหมวกนี้นะครับ เพื่อนๆจะหาได้จากไหน มีหมวกของตัวบอสวัวนะครับ แต่ต้องใช้เป็นบวก 10 ขึ้นไปนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไหนเนาะเดี๋ยวผมหาให้นะครับ นี่ หมวกตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ที่ว่าทำเจาะเกราะ 50 หรือจะเป็นตัวขวานเวเซอร์แอคก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะตีขนาดใหญ่เหมือนกันนะ ก็ถือว่าทำเจาะเกราะได้ถึง 50 หน่วยเลยทีเดียวนะครับ ม่วง นี่ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะ เจาะเกราะได้จากไหนอีก ก็คือ rune นะครับ เป็น rune กิล rune กิลเก่านะครับ ตัวนี้เราจะได้ทั้งหมด 4 จุดนะครับ นี่นะครับ 4 จุด 1 2 3 4 นะครับ นี่ 4 จุดนะครับ ต่อไป rune box นะครับ rune box ก็จะได้อีกบวก 12 จุดเลยทีเดียว ถือว่าเยอะมากนะครับ อันนี้ผมจะไล่ดูเลยนะครับว่าเราหาได้จากไหนอีกนะ rune box ก็จะอยู่ที่ rune ตัวไหนเนาะนี่ rune ตัวนี้นะครับ Armor Breaking นะครับ ATK บวกอีก 12 หน่วยเลยทีเดียว ถือว่าโหดเอาเรื่องนะครับ อ่ะ ต่อมาธิดาอวยพรนะครับ ก็คืออวยพรกิวนะครับ ไหนเนาะ อ่ะ นี่ เราก็จะได้อีก 16 จริงๆมันเต็ม 20 นะครับ เราก็จะได้อีกนะครับ ตัวนี้ธิดาอวยพรนะ ต่อมา relic นะครับ เพื่อนๆตามทันไหมเอ่ยนะครับ ต่อมา relic เจาะเกราะนะครับ ถ้าอัพเต็มสำหรับค่าเจาะเกราะก็จะมีส่วนการ์ดตัวนี้อีกนะครับเป็นการ์ดตัวมดดาวก็จะได้เจาะเกราะอีก 3 นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มาเล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่าเรามีอาหารเจาะเกราะด้วยนะครับ นี่คือตัวนี้นะ เมื่อกินแล้วเราก็จะได้เจาะเกราะอีก 15 หน่วยนะครับ โดยรวมๆแล้วทั้งตัวตอนเนี้ย ผมทำเจาะเกราะได้ 165.5 นะครับ โดยไม่มีแถว 4 ย้ำนะครับ ว่าไม่มีแถว 4 เลยนะ แล้วถ้าถามว่า เอ้า พี่แล้วจะไปล่าบอสท้ายกระดานยังไง ถ้าจำเป็นจะไปล่าจริงๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้อะไรนะ ใส่การ์ดนะครับ หรือกลัว damage ไม่พอนะ กลัว damage ไม่พอ เพราะว่า ผมเน้นเจาะเกราะเยอะเกินไป นะครับ ก็ให้ หาแถว 4 ก็ได้ถ้ามันจำเป็นขนาดนั้นนะครับ แต่จริงๆผมมองว่าแถว 4 เจาะเกราะ มันยังไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรนะ มันยังหาได้อยู่ นะครับ ผมเลยว่า คลิปนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ว่าหาเจาะเกราะยังไงหายากไหม นะครับ ส่วน ถ้าถามว่าอยากหาจริงๆนะครับ อยากแบบ มีเจาะเกราะให้มันเยอะนะครับ ก็ เนี่ยตอนนี้ผมใส่อุปกรณ์นะครับกากราฟตอนนี้ผมเจาะเกราะรวมได้ 171 นะครับ ตอนนี้เหลือแล้ว คือพอเพียงพอแล้ว นะครับ ถึงมาตรฐานแล้ว ในอนาคตนะครับ ที่ว่าบอส patch ใหม่จะเข้าพวก patch คอมมานโดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องทำมากกว่า 170 นะครับ เราก็จะหายังไง แนะนำให้ไปออฟเมลหาเจาะเกราะในส่วนของส่วนหน้า หรือส่วนหลัง นะครับสองส่วนนี้เท่านั้น ส่วนเสื้อส่วน เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันได้เจาะเกราะอีก ส่วนเสื้อส่วนอาวุธเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ ใช้เป็นตัว ยิ่งโดยเฉพาะอาวุธเนี่ยแนะนำให้เป็นตีใกล้ นะครับ ส่วนถ้าเสื้อจำเป็นจริงๆ ให้ใช้เจาะเกราะบวก 15 ขึ้นไป นะครับ ย้ำว่าบวก 15 ขึ้นไป ถ้าบวก 10 นี่ ผมว่าไปใช้พวก INC หรือไม่ก็ Max HP ดีกว่า น่าจะแรงกว่าด้วย จริงๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำเตรียมไว้แล้วแหละ ก็เผื่อไว้แบบ สลับของ นะ ว่าออฟ ถามว่าออฟINC เอ้ยออฟเจาะเกราะ นะครับ กับ INC ใครแรงกว่า ขึ้นอยู่กับ monster ตัวนั้นที่คุณไปตีว่า เจาะเกราะคุณเพียงพอไหม ถ้าไม่เพียงพอนะครับ เจาะเกราะไม่เพียงพอ ค่าเจาะเกราะจะแรงกว่า INC นะครับ ถ้าเจาะเกราะเพียงพอแล้วนะครับ คือเจาะเกราะมาเลยของ monster ตัวนั้นแล้ว INC จะแรงกว่านะครับ อันนี้ก็ไข ข้อข้องใจนะครับว่า หายังไงนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการ ถามข้องใจอะไรก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ผมก็จะมาตอบเรื่อยๆ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับสำหรับการทำคลิปลงเรื่อยๆ ผมอยากทำคลิป จริงๆ อยากให้ได้อาทิตย์ละ2คลิปนะครับ แต่มันไม่ค่อยว่าง นะ ก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตามเนาะ นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ ผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ มีคำชี้แนะอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ไขให้โดยด่วนนะครับ
Yeah.